อ๋อ เขาไม่ให้ผู้ใหญ่ขึ้น <laughs> อ๋อจะขึ้นตรงนี้เองอ๋อเด็กเด็กอนุบาลอนุบาลไหนคะเนี่ย
อนุบาลฉี่
อ๋อ <laughs> อนุบาลสี่ โอ้ยระวังมันโอ้ เขาบอกว่าให้ ไม่ให้ผู้ใหญ่เล่น เออ ดูดูดูสนุกไหมครับ เออ เบิ่งนู้ทางนี้ เป็นบ้านเลยท่านผู้ชมเอ้ยอันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นพูนะ เด็กน้อยหมักขนาดเอ้าปีนมึงเนาะ ปีนได้อยู่บ่ ปา ยันบ่ได้อยู่เนาะมันสิตกเอาแค่นั้นละ เออ <laughs> พูนะปาจับมันมั่นมันมั่นจับแม่นแม่น อันนี้คือ เป็นคล้ายๆของเล่นไปว่าง่ายๆเออนี่ มีบันไดขึ้น เอ้ย ลอดห่วง นี่ ลอดห่วงมานี่ ต้อง คล้ายๆกับเป็นลูกเสือเออ แล้วก็มาลอดอุโมงค์ตรงนี้นี่นี่ มาลอดอุโมงค์ตรงนี้ ตะลูดนี่นี่ลงมานี่ หรือคนที่ อ่าลอดอุโมงค์บ่ได้ก็มาตัวนี้นี่ขึ้นไปนี้ ไปตัวนู้นเอา มามีเสียง มีแตรด้วย มีต้นคริสต์มาส นี่ มีอันนี้อีก อย่าคือเดียวกับเครื่องบินเนาะลอดมาโอ้มีน้ำมีน้ำ มีน้ำขังนะ มีน้ำขังอยู่ โอ้ อ่ามีน้ำขังน้ำขัง ตรงนี้ก็ลอดมานี่ หมุน เดินบันไดขึ้นมานี่ปะตัวนี้ขักขนาดตัวนี้ เออคุณนะ อืมตัวนี้เป็นตัว ที่ สำหรับ กำลังแขนนะตัวนี้กำลังแขนนี่ กำลังแขน กำลังแขน กำลังแขนแล้วก็ลงมานี่ปึ๊บ นะอ้าว มานี่อีกอ๋อมีกองอีกมี เอาปอ เบิ่งนู้นผู้ ระวังระวังเด้อระวังจับมันมันเด้อเอามีกองอีก มีนางกองอีกเออ
อะไรก็นางไห
เออนางไหนางไหนางดีดนางดีดโป๊ะปึงโป๊ะปึงโป๊ะปึงปึง อันนี้เป็นที่
โหน
มานี่เป็นที่โหน เออเป็นที่โหนเป็นที่โหน นี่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 โหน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  อันนี้เป็นที่เหยียบ โอ้ ป้า
อันนี้ก็พรีเซนเตอร์อันนี้
ถ้าบด ถ้าไม่ระวังนี่คาบปากฮะ
นี่พรีเซนเตอร์
โอ้โห สมมติสมมติไม่ได้แขวนจริงๆ
พรีเซนเตอร์
เอ
เหมือนลิงเลยว่ะ
อพรีเซนเตอร์
เหมือนลิงกระโดดเลย
อันนี้คือเวลานั่งแล้วก็ อันนี้เด็กๆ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 มันจะยืน
เด็กมันจะไม่ค่อยนั่งหรอกพ่อ มันจะขึ้นไปยืนบนนี้
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นมันจะขาด
ไม่ขาดหรอกเหล็กขนาดนี้
อ่าขาด เพราะ เขาให้เด็กๆอันนี้ก็ปีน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 อันนี้ข้อปฏิบัติเดี๋ยวมาดูข้อปฏิบัติ ปาโทหลวงพ่อผมว่ามีข้อปฏิบัติไหน นะ ข้อปฏิบัติในการเล่นเครื่องเล่นอาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่เห็นไหมผู้ปกครองควรเอาใจใส่ดูแลการเล่นของเด็กอย่างใกล้ชิด อย่าปล่อยให้เด็กเล่นตามลำพังสองขณะเล่นเครื่องเล่นในสนาม ไม่ควรเล่นผลักกันดึงกันหรือต่อสู้กันไหม สามเครื่องเล่นอย่าง
เล่นเครื่องเล่น
ยมัดระมัก และไม่ประมาทสี่เลือกประเภทของเครื่องเล่นที่เหมาะสมกับวัยและเพศ ห้าเลือกสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับการเล่นเครื่องเล่นชนิดนั้นๆ หกโปรดรักษาความสะอาดและทิ้งขยะลงถังขยะทุกครั้งข้อปฏิบัติหากฝ่าฝืนมีโทษปรับ ตามกฎหมายปฏิโททิโททิโทโดยสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครสาขาย่อยท่าแร่ได้เด้อนี่ ห้ามสูบบุหรี่หรือเสพยาเสพติดทุกประเภทและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทุกชนิดบริเวณนี้บอกให้มานั่งกินเหล้าเมายาอยู่นี่การขโมยหรือทำลายทรัพย์สิน ถือเป็นความผิดทางอาญา ซึ่งจะต้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายฝ่ายงานรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงอาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอนท่าแร่ โอเคเนาะสำหรับวันนี้พามาเบิ่งของเล่นเห็นไหม อ่าก็สนุกสนานกันเด็กๆเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ